ย้ำกับเพลงชาติของเรานะคะ แล้วก็เชิญทุกคน
ชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
หัวข้อที่ห้า คือความเหลื่อมล้ำทางสัง
อ๋อเดี๋ยวไปดู
นะครับ แล้วก็พูดตามผมนะครับ
ถ้าไปตั้งแล้วในห้องผมมาเออไม่ใช่เลย
คนคนนั้นที่ท่านก็รู้อุ้ย
สี่สิบนี้เข้าได้ละอ้าวแล้วเด็กเข้าแค่ประกันเอง รัฐบาลก็ทำได้แน่นอนแหละจนทำไมทำไมถึงไม่มีสิทธิ์เข้าถึงการรักษา ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าที่นี่ไม่ได้ถูกอย่างสมควรไปเดินไปไม่รู้ที่อะไรละเออ เดินไปที่กินกูถ้ากูได้นั่งใกล้ห้องน้ำนะกูวิ่งหนีก่อนเลยกูไปนั่งอันที่ว่าคุณ คุณอ่ะต้องเคารพเสียงของพวกเรานะคุณต้องมา take action จงเจริญศักดินาจงพินาศประชา ทางผู้ชุมนุมนะครับ
มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนที่ตำรวจ ให้มาอยู่เคียงคำกอดของประชาชนต่อไป อาศัยต่างๆหัวข้อต่างๆที่นำมาปราศัยนั้น เขานำความคิดนำอนาคตของประเทศ ก็หาปิดหูปิดตา ปล่อยนักหรือสีใดๆก็แล้วแต่พวกเขาล้วนแต่เป็นคนคนไทย ท่านคือรัฐบาลไทย ถ้าวันนี้ลูกหลานไม่ออกมาเรียกร้องขอบคุณทุกเสียงขอให้พ่อแม่พี่น้อง
เอาไปให้คนคนหนึ่ง ที่
ต่อไปนะครับผมขอเชิญตัวแทนนิสิตนะครับขึ้นมา
หากว่าเรานั้นมาด้วยใจ สวัสดีค่ะทุกคน เรา มีคนคอมเมนต์ว่า เราเป็นแค่แล้วหน้าที่วิชาหน้าที่พลเมืองนั้นจะมีไปทำไมล่ะคะ งั้นก็ยกเลิกไปเลยสิ หน้าที่พลเมือง ยก เอ๊ะอะไรนะคะ ไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม บางครอบครัวเขาเห็นต่าง มันแน่นอนทุกคนมาเลย ไม่รักก็ต้องตี คือเมื่อ ประชาธิปไตยมันพร้อมที่จะตัดลูกตัดพ่อตัดพันธะสัมพันธไมตรีการสลายการชุมนุมถ้าพูดถึงเนี่ยทุกคนเขาไม่ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่วันนี้ทุกคนมาด้วยใจจริงแล้ว
คนที่อยู่เยอรมันหรือว่าคนที่เซ็นรัฐประหารนะครับ
ได้เลยนะครับผม กิจกรรมเราก็ สิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับ